สวัสดีครับเดี๋ยวจะพามาดูรถหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ อี ซูซุ ครับ แต่ว่าเราแปลงโฉมมาให้ลูกค้าหมดแล้วนะครับ ฟังนะครับว่าคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน นะ แต่ว่าได้อะไรบ้างใน สองหมื่นสามพัน เนี่ยเดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวอ่ะตัวแรกเลยนะ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ แอล อี ดี ที่เราใส่ไปให้นะครับ พร้อมกับชุดโปรทั้งหมดเลยนะครับ ในราคาเท่านั้นที่บอกไปนะครับสองฟิล์มเนี่ยตอนนี้นะครับมันจะมีฟิล์มเป็นสีแบบนี้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นสีใสนะครับ เลือกสีได้จะเป็นสีฟ้าหรือว่าจะเป็นสีเขียวก็ได้นะครับ อยากให้ดูภายในนิดนึง ตัวนี้นะครับ ภายในเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเดิมๆเนี่ยมันจะไม่ใช่เบาะแบบนี้นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับ ด้านข้างเบาะหนังนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับ สีแดงมันก็จะตัดกับพรม หกดี ทั้งหมดเลยที่เป็นสีแดงสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นดำล้วนดำอะไรก็ได้หมดเลยมีให้นะครับ แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ทำแบบรุ่นตัวท็อปเลยนี่นะครับ ติดกุญแจแบบ push start นะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจเข้าไปแล้วนะครับ เบ้าตรงนั้นมันจะไม่มีสังเกตได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าลองดูนะ มันจะไม่มีที่เสียบนะครับ จะไปเป็น push start แทนจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แบบตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้อัปเกรดทั้งหมดทุกอย่างนะครับ ย้ำอีกทีเน้นอีกที push start แบบนี้ได้แบบนี้ทั้งคันเลย ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกหมื่น บาท พัน หมื่นหกพัน บาทนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม